บีบเสร็จนะพอมันลงไปอยู่น้ำซุปน้ำซุปมันก็จะเข้าไปในเนื้อนะมันจะอร่อย เพราะว่าน้ำมันโดนบีบออกแล้ว น้ำใหม่มันก็จะเข้าไป น้ำซุปมันก็จะเข้าไปในเนื้อ เห็ดหอม ดู เอาชิ้นใหญ่ๆแบบนี้แหละ ชิ้นใหญ่ๆแบบนี้เลย บางชิ้นมันก็ไม่ใหญ่นะบางชิ้นก็กำลังดีนะเนี่ย แต่ถ้าขายอ่ะชิ้นแบบนี้กำลังดี ต้องเลือกชิ้นหน่อย ถ้าไม่เลือกเนี่ยมันจะชิ้นใหญ่เกินมันก็ แพงเนาะ ชิมรสกัน
ไม่ปิด
SP พันพรสวัสดีค่ะคุณลาล่าสวัสดีค่ะป๊อปปี้สวัสดีค่ะ
ตอนเช้าเขาจะวนกันเลยอะ เมื่อเช้า
อร่อย
มันนึกว่าไม่ไปกันนะ
ขอบคุณนะคะคุณลาล่าคุณป๊อปปี้
เขาจะลงกันเขา จอดรถตรง
SP พันพร
เขามาจอดรับ
แมวยิ้ม
แต่กูไปบ้านเขาให้กูเอารถไป
น้องเอส ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะที่แวะมาส่งกำลังใจนะคะ Thank you so much นะคะ ขอบคุณนะคะพี่เปิ้ลยาซินน้องปอยเต้นะคะเดี๋ยวรอเดือดนี่ก็ จะพอแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปตั้งโต๊ะกินข้าวกันนะคะ วันนี้เราใช้เวลาเร็ว ดีจังเลย ใช้เวลาดีจังเลย เตรียมโต๊ะกินข้าวเราก่อน วันนี้เรามีกล้วยนะคะมีกล้วย อยู่2ลูก ได้มา2ลูก ขอบคุณหลายๆ รอเดือดนะคะ รอน้ำเดือดสักครู่ ขอบคุณหลายๆนะคะ ขอบคุณคุณกาซ่านะคะ คุณดาร่าสวัสดีค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ cooking cooking <laughs> ขอบคุณนะคะ คุณยาซินก็ ทักทายคุณ ดาร่านะคะ ขอบคุณหลายๆนะคะ thank you so much นะคะ รอน้ำเดือดแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเรามาตักใส่ปิ่นโตนะคะ ใส่บาตรนะคะ ถ้าตักใส่ปิ่นโตเนี่ยก็คือใส่บาตรนะคะ เดือดแล้วค่ะ เดือดแล้ว พอละ ขอบคุณหลายๆนะคะ เดี๋ยวมากินข้าวกันก่อนนะคะ อย่าเพิ่งไปนะคะ ขอบคุณน้องดานะคะ ฝากน้องดาฝากสวัสดีทุกคนทุกบ้านนะคะ ฝากสวัสดีทักทายกันนะคะ นี่นะคะ เดือดแล้วค่ะ เดือดแล้ว นี่ น้ำซุปโอเคมากเลย นี่นะคะ ใส่ผักลงไปเลยนะคะ ขอบคุณหลายๆนะคะ กดให้จมน้ำหน่อย ใส่ผักอันนี้แล้วหอมเลยค่ะ นี่นะคะ ซุปไก่ ซุปไก่นะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาตักใส่ถ้วยนะคะ ใส่ปิ่นโตก่อน ใส่ปิ่นโตก่อนนะคะ